สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอ ยี่ห้อในตำนาน nokia นะครับเราจะมาแกะ nokia กัน นะครับ ตัวนี้แกะจากฝาหน้านะครับแกะจากฝาหน้านะครับต้องใช้ตัวดูด ในการ แกะนะครับวันนี้เราแค่จะมาทำการรื้อให้ดูนะครับรื้อให้ดู นี่ ผมก็ได้แกะออกมาแล้วเมื่อกี้อัดคลิปนะครับแต่มันไม่ติด นะครับลืมกดก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ว่าเวลามันแกะลำบากแค่ไหนนะครับนี่ ตอนนี้ก็ยังแกะไม่สุดเลยนะครับเพราะว่ามันยังติดอยู่ท่อนหัว นะครับติดอยู่ท่อนหัวตอนนี้ นี่นะครับ เราก็จัดการมาชำแหละกันต่อ นะครับ ทำช้าๆนะครับรุ่นนี้ นะครับทำช้าๆไม่ต้องรีบนะครับสอดไพ่ ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ในการสอด นะครับ ดูให้ดีๆ นะครับว่ารูไหนสมควรสอดรูไหนไม่สมควรสอดเนาะ นี่มันก็จะยากแบบนี้แหละครับหมีกินผึ้งนะครับกว่าจะมาเช็คอาการได้แต่ละตัว นี่ติดนะครับติด เรามาดูกันว่าติดอะไร ไฟส่องสิ ติดกาวนะครับผลสุดท้ายติดกาว ใช้แหนบ ออกมาเลย ผลสุดท้ายก็หลุดนะครับ โอเค เรามาดูกันว่าด้านในมีอะไรบ้าง นะครับตัวนี้ แกะยังไงหรือยังไง นะครับนี่ แบกออกมาแล้วนะครับด้านล่าง นี่นะครับรุ่นในตำนาน นะครับ nokia รุ่นในตำนานเลยตัวนี้นะครับ นี่ครับ อันดับแรกก็ถอดจอนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตูดชาร์จเปลี่ยนแบตเตอรี่ นะครับต้องถอดจอนะครับ nokia ตัวนี้ นะครับต้องถอดจอออกมานะครับนี่ เป็นในลักษณะนี้นะครับนี่คือจอเก็บไว้นะครับเก็บไว้ นะครับนี่คือแบตเตอรี่ นะครับ ขั้นตอนต่อไปครับมา เรามาดูภายในกัน nokia ยี่ห้อนี้มีตำนาน นะครับ ด้านบนน็อตยาวด้านล่างก็น็อตยาวนะครับน็อตเท่ากันหมดนะครับน่าจะเท่ากันหมดนะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ไม่จำเป็นต้องแยกน็อตนะครับไม่จำเป็นต้องแยกน็อต จัดยาวๆไปได้เลย นะครับแต่มันจะมีสีที่ไม่เหมือนอยู่ประมาณ 3 4 5 ตัว นะครับตรงนี้เราก็ mark ไว้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กลัว หลงๆลืมๆก็นี่เหมือนตรงนี้เป็นสีเงินผมก็จะขีดไว้ ขีดไว้แบบนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้ ขีดไว้ เพื่ออะไรครับ เพื่อเราจะได้จำถูกว่าน็อตสีเงินมันอยู่ตรงไหนบ้างนี่ตรงนี้ก็มีอีกตัวนึง เราก็ mark ไว้เลยครับ หาดินสอก็ได้นะครับปากกาก็ได้นะครับ mark ไว้ นะครับ โนเกียตัวนี้คือเครื่องในตำนาน ยี่ห้อนี้คือ ในตำนานนะครับ มาลุยกันต่อนะครับ บางทีภาพผมอาจจะไม่ชัดนะครับเพื่อนๆครับแต่ก็ขอให้ ฟังคำอธิบายไปด้วยนะครับอยู่ในขั้นตอนนี้ นะครับ ถาดซิมเราถอดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะครับแล้วเรามาดูอีกทีนึงว่ามันมีถาดซิมอื่นอยู่อีกหรือเปล่า นะครับเพราะว่าเราจะมา แกะ ชุดนี้ออกนะครับเพื่อจะมาดูว่า ข้างในเขามีอะไรนะครับมา ก็กาวอัดไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับต้องหาพื้นที่ที่ไม่มีกาวเนาะ สัก เนี่ยครับแซะรอบข้างไปเรื่อยนะครับแซะรอบข้างไปเรื่อย มันต้องแกะจากฝั่งนี้นะครับมันต้องแกะจากฝั่งนี้ นี่ครับ ติดกาว นะครับมัน มีกาวดำกั้นอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ เราก็ต้องแกะอย่างช้าๆชัดๆติดตรงไหนก็ค่อยว่ากันนี่ นะครับมันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้ นะครับนี่คือภายในเครื่อง Nokia 7 Plus นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ หาชุดชาร์จมาเปลี่ยนนะครับเราก็ต้องมารื้อแผงออกนะครับนี่รื้อแผง นะครับ มีไม่มี ชุดชาร์จเราไม่รู้นะครับมีไม่มีเราไม่รู้แต่เราต้องรื้อมาอย่างเดียวเจอเคสแบบนี้ นะครับเพื่อเอามาเทียบเผื่อมันใช้ได้กับรุ่นอื่นนะครับ อย่างอื่นเราไม่รู้นะครับเราต้อง แกะออกมาเทียบอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้เรามาดูแผงชุดชาร์จกัน โอ้โหจะแกะได้เนาะ นี่ครับ นี่คือนี่ชุดชาร์จเขายังซับซ้อนนะครับมีน็อตตัวนึงด้วยนะครับตรงนี้ ยังคงความซับซ้อนเหมือนเดิมนะครับของโนเกีย นี่นะครับ น็อตตรงนี้ก็แยกออกไปนะครับแล้วเราก็มาแกะแผงชาร์จกัน นี่นะครับสิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับ มี แค่ไม่กี่ pin เองนะครับมีแค่1 2 3 4 5 6 7 pin เองนะครับโอ้โห โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มาดูวิธีการแกะโนเกียกันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ